โอ้โห แก้มส้มไป ดูดิ
มันมันเด่นขึ้นมาเลยอะ ขนตายาวปะ เป็นฟิลปะ
หาก่อนหาก่อน กูว่าธรรมดาดีสุดละ นะ แป๊บนึงนะทุกคน ว้าว ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่กองครับ กอง not me
มาทำไมก่อน
ฉันเนี่ยว่าง ฉันก็เลยมา อย่าแซว ขอร้อง นะ ถือว่าขอละ
ว่าง
มีใครเข้ามาดูบ้าง เขาถ่ายกันอยู่ นี่คนดูแลเขา มีคนดูแล เมื่อกี้คนดูแลรู้จักไหม ชื่อกวาง ติดต่องานได้นะ ยังว่าง
ฝากร้านเลยเหรอฝากร้านตรงนี้เลย
ฝากร้านเลยจะรออะไรล่ะ พี่ออฟใช้ยาสีฟันอะไรซักผ้าคะ
ทำไมอ่ะ เรื่องทำปากกามาสิ
ไม่ได้ใช้ไง
ไม่รู้ว่าอยู่ชั้นสิบหกหรือเปล่าถ้าไปชั้นสิบหกจะฝากแอบมอง
ไปไหนนะ
เปล่าลงไปชั้นข้างล่าง
อ๋อ ไปขี้เหรอ
ไม่ไปเอาของ
ว่าอะไรนะ
ไปอึเหรอ เราแปลภาษาให้
ไปขี้ ไปขี้ ไปขี้
ไม่เห็นคุยอะไรเลยไลฟ์ทำไม
ไม่รู้เขาไม่ เขาไม่มีใครชวนคุยเลย
เขาถามหรือเปล่าเรากล้าตอบเปล่าถ้าเขาถามอ่ะ
เขาบอกว่ามีแต่ star following star following
บวยมะนาวโซดายัง
มีแต่ star following
เปรี้ยว
ใส่ชิ้นนะไม่แผงงอไง
ไม่รู้จะกับใครเดี๋ยว ออกไปกันหมดแล้วเหรอทุกคน ทำไมอ่ะ ฉันมันไม่น่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เป็นไง ดึงดราม่าไปเลย คน
อ่ะทำไมไลฟ์มันเด้งมา
เด้งปะ
เด้ง
กดดูไลฟ์ยังไงคะ อ้าว ก็หนูเข้ามาแล้วไงลูก จะให้พี่พูดยังไงเหรอ กินข้าวยังคะ กินแล้วค่ะ
กินข้าวยัง
พี่ออฟไลฟ์จริงๆ ไลฟ์จริงๆค่ะ ไม่ได้ไลฟ์หลอกนะคะ พี่กันไปไหนถ่ายอยู่จ้า ถ่ายแบบซีนแบบ ใช้ความรุนแรง
อย่า spoil ห้าม spoil
เออห้ามพูดเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่ดู พี่ออฟนอนกี่มื้อคะ ไปได้อะไรอะไรแบบนี้มาจากใครกันเนี่ยพี่ออฟอาบน้ำวันละกี่มื้อคะ หนักแล้วนะลูกแต่ละคนที่มาถามอะ Where are you อยู่ที่กองค่ะกองถ่ายค่ะกองถ่ายภาษาอังกฤษเขาพูดว่าอะไร Yeah สวัสดีครับ George Where What do you do ครับ ว้าวไดน่าคอลลาเจนก็เข้ามานะครับ George Where จอร์จทำอะไรอยู่อะ ไอ จี พี่ออฟอยู่ไหนคะอยู่นี่ไง ไม่ขำเหรอ โอเคโอเคไม่ขำไม่เป็นไร ปล่อยไปเลย ราตรีสวัสดิ์ค่ะละครเรื่องใหม่ ใช่ครับ Noise Not me love ไหนมีใครถามคำถามอะไรมาบ้างขอดูหน่อยสิ I Hello from Malaysia มันมืดค่ะพี่ออฟ
มันเป็นอะไรอ่ะมันย่อ
อี ที แอล คืออะไรวะ
ไม่รู้
E ทอแหลไง
<laughs>
ทุกคนครับ ไปเม้นด่าอีเตใน อี ที แอล หน่อยครับมันด่าผมว่า E ตอแหล ผมแปลให้เลย ใน Twitter มาด่าผมทำไมก็ไม่รู้ ผมแค่ไปบอกว่าหนูจะเงาไปไหนลูก แล้วดูแคปชั่นเพื่อนผมนะ เขาบอกว่าอะไรนะ อะไรอะไรนะ
ทำไงดีเท่
ทำไงดีเท่ทำไงดีเท่โทษ ไฟดับไฟไม่ได้ดับครับแต่ว่าไม่ได้เปิดไฟ แป๊บนึงนะขอจะเปิดให้
อุ้ย เขาไม่ไฟดูดนะนอกจากไฟดับแล้วอ่ะ
อ่ะกูว่าเปิดแล้วมืดกว่าเดิมอีก
ไฟมันหันไปทางนู้นไง
ต้องทำไงอ่ะ
หันได้เปล่า
ต้องเบาขึ้นข้างบนอ่าอ่าได้ละได้ละ
ได้ไหม
ได้ละแต่จะไปกระทบเขาเปล่าหรอ
ไม่ เขาไม่ได้ถ่าย
อ่าได้ละได้ละ
เออเออ
สว่างแล้วไง สว่างสะอาดสงบ อย่างนี้ดีกว่า มืด ให้ทายอยู่ไหนไม่บอก หน้าเหมือนพี่ออฟมาก ไอจีกูนี่ใช่ปะฉันไลน์ไอจีตัวเองอยู่ใช่ไหม
ใช่สิ
โอเค ไปไหนอะ
ห้องน้ำ
โอเคโอเค พี่ออฟเปิดผิวกระจ่างใสอยากเห็นค่ะ นี่ค่ะกระจ่างใสไหมคะ เฮ้ยกัน ไม่เจอไม่เจอหายไปไหน ตะเบนตะเบนให้มันเบาๆหน่อยนะตะเบน ตอนนี้กำลังถ่ายกันอยู่นะครับ นี่ได้ยินเสียงปะ เขา and action แล้วอะ อีเตมาเหรอ ไหนอะ ไม่มี ก็เธอน่ะน่ารักเกินเกินจะทนเกินที่จะไม่สนเป็นไงยายได้ไหม แอดมินเป็นลมพับแล้วค่ะ อยากให้ทำอะไรพิมพ์มาเลยนะ ว่าง วันนี้ว่างค่ะ คุณทำจิกเถอะ เฮ้ยคุณกัน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมแซวอะ อยู่ไหนจ๊ะทำอะไรอยู่ไหนพูดมาก่อนเร็วอยากรู้ มีหูข้างซ้ายข้างเดียวจ้ะ จะถามทำไมจ๊ะ นี่ไง ผมกำลัง request เพื่อนผมไป
มึงขาดไม่ได้ มึงขาดกูไม่ไหว
ขาดไม่ได้ขัดใจกูบอกเลยว่ากูขัดใจ
เดี๋ยว
นี่อยู่ไหนเนี่ย
ไปทำไปทำหาอะไรอยู่บ้านเพิ่งถึงทำงานอยู่เอ้ยเพิ่งเพิ่งทำทำงานเสร็จไม่ใช่ทำงานอยู่
อยู่กอง
ใครใช้ให้มึงไป
ไม่มี แต่กูรู้แต่ว่า อี ที แอล ก็คืออีตอแหล
เฮ้ยอีตลกหรือเปล่า
กูเก่งกูเก่งกูเก่งมากกูบอกเลย ไม่งั้นกูจะเป็นเพื่อนมึงได้เหรอไอสัตว์อุ้ยขอโทษครับทุกคน
โทษนะครับโทษนะครับ บางทีเขาก็ชอบพลั้งเผลอเลย
ใช่ครับคุณแก
ขอใส่ อะไรนะกูอยากน่ารักน่ารักมาก ขอใส่น่ารักน่ารัก
อยู่บ้านเหรอ
เออเพราะว่าวันนี้ทำงานอ่า เออเอ้ยไม่ใช่ก่อน
รอง รองเท้าบ้านรองคือรองเท้าของมึงเหรอ
อืมกูมั้ง
ไม่น่าใช่ กูก็ว่าใส่
ไม่น่า ไม่น่าถาม บาร์ลองเฉยๆแล้วก็ถอดเลย
ถ่ายแบบเหรอ
อะไรนะก็ก็ลองลองไว้อะแล้วก็ถอดเลยไม่เหมาะกับกู
ถ่ายแบบ อ๋อ
ขอหาฟิลเตอร์ที่ตอแหลตอแหลมากับมึงก่อนนะ
โอ้ยมึงไม่ต้องใส่อะไรเลย มึงไม่ต้องใส่อะไรเลยฟิลเตอร์ไม่ต้องใส่เลยถ้าหาอะไรตอแหลตอแหลไม่ต้องใส่อะไรเลย
อันนี้ผมกู curl ปะ
ไหนไหนก้มดิเอาเอาอยากเห็นไทยอยากเห็นอยากเห็นในเนี่ยตรงขวัญน่ะ
กูอยากมีกระ ก็ร้านแล้วนะ มันยังเก็บความรู้สึกเก่งนะไม่ใช่ผมกู
ร้านแตก
มึงก็ต้องมาร่วมฉลองกับกูหน่อยนะเฮ้ยนี่เราอันนึงเราสอบ
กูกู
ขอนะอ่ะมึงพูดไปก่อน
ครับผม
ไหนแล้วมีใครอยู่ด้วยกูอยากเห็นอ่าสัตว์เลี้ยงของกูอยู่ไหนนะ
คุณกวาง คุณกวางไปขี้ เดี๋ยวขึ้นมาแป๊บนึง
ขี้ ขี้กวางกับขี้วัวอะไรเป็นกัน
ถ่าย ถ่ายอยู่ชั้นยี่สิบเก้าไปขี้ชั้นสิบหก งงมากกูงงมากก็กูปวดกูรอลิฟต์ไม่ไหวทำไง
อันนี้คืออยู่ที่ไหนอ่ะโอ้ไม่ได้สิ อืม
อยู่แถวแถวบ้านกูเนี่ยแหละ
ตักสินนะนะ
อืม มึงปะแปงมา
ไหนไหนชวนมาสิ
ปะแปงมาฮัลโหล
กูยังหาฟิลเตอร์ไม่ได้เลย
มึงไม่ต้องหาแล้วไงเข้าใจปะ ว่าเขาถ่ายกันยังล่ะ
มึงอ่ะกูจะใบ้ว่ากูถ่ายงานเกี่ยวกับอะไรวันเนี้ยกูตาเป็นไงเลยอะ
ตาแข็งเหรอ
นอนไม่หลับเลยอืมเกี่ยวกับอะไรให้ทาย
กินเหล้าเหรอ
<laughs>
<laughs> ถ่ายงานเหล้าเหรอ
กินเหล้าตาแข็งมั้ง กินเหล้าตาแข็งมั้ง
กินอะไรแล้วตาแข็งอ๋อรู้ละรู้ละรู้ละ
โอเคโอเค
รู้ละ เป็นเนสปะเป็นเนสเนส
เป็นอย่างเงี้ยเลย
เนสปะ เนส
มึงว่าพวกเราตอแหลกันไหมหรือว่าเฉยๆธรรมดาเนอะ
ธรรมดา โอ้ยคนอื่น คนอื่นหนักกว่าเราเยอะ จริง
แต่มึงหน้าเด็กลงนะ
เพราะว่าผมใช้ไดนาคอลลาเจน โทษทีโทษทีเพื่อนไม่น่าลากเพื่อนเข้ามาด้วยเลย
แต่กูก็พอมีกล้ามอะเพราะกูมีกรดอะมิโนเก้าชนิดจากแลคตาซอย
โอ้โห ที่หน้ากูเดี๋ยวเพราะกูกินสังๆด้วย
โอ้
เพราะว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยบำรุงเส้นผมเพื่อน นะดูดิ อ้าว
กูกูก็บำรุงนะ
<laughs> มึงจะ
กูก็ เออไม่งั้นอาจจะหนักกว่านี้ไงเล่า
โอเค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 
อ่าโอเค
เราไปกันเถอะอุ้ยนี่ไง
ไปกูต้อง
คุณกวางคุณกวางคุณกวางบอกว่าอย่านินทา
กูไปกินข้าวกันดีกว่า ไหน คุณกว
ไปยังอ่ะจะไปได้ยัง
คุณกวางไป เออกูจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วไป หาอะไรกินได้แหละอย่าทำเป็นผอมให้มันมากนะเพราะว่าน้องกันมันบอกมาแล้วนะ
ว่า
ว่าถ้าผอมอีกนิดนึงอ่ะ มันเป็นตัวผู้แล้วนะ
จะเป็นไร
มันพูด
ไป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 ได้แล้วบาย
แค่นี้
เออ
บาย